มาตรการและแนวทางการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินอุดหนุนโรงเรียนเอกชน เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้เชิญผู้แทนจาก ห้า หน่วยงาน ได้แก่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานมาตรการเชิงรุกและนวัตกรรม สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ กลุ่มตรวจสอบภายในกระทรวงศึกษาธิการ สมาคมคณะกรรมการประสานและส่งเสริมการศึกษาเอกชน ผู้แทนผู้บริหารโรงเรียนเอกชน และเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ที่ปฏิบัติงานด้านเงินอุดหนุนการศึกษาเอกชน ทั้งจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เข้าร่วมประชุมหารือเพื่อร่วมกันกำหนดแนวทางการป้องกันการทุจริตเงินอุดหนุน ตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการต่อต้านการทุจริตเป็นอย่างยิ่ง โดยมีข้อสั่งการและแนวปฏิบัติว่า ห้ามไม่ให้มีการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ หากมีการทุจริตต้องดำเนินการตามกฎหมายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน โดยสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้สรุปมาตรการและแนวทางแก้ไข ได้แก่ข้อ หนึ่ง กำหนดแนวทางให้โรงเรียนวางระบบการตรวจสอบภายในของโรงเรียน และให้ผู้ปกครองนักเรียนเข้ามามีส่วนร่วม สอง สร้างความตระหนักรู้และจัดการอบรมให้เจ้าหน้าที่เข้าใจในแนวปฏิบัติ สาม ประชาสัมพันธ์สิทธิในการได้รับการอุดหนุนให้นักเรียนและผู้ปกครองรับทราบ สี่ สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจ ติดตาม รวมทั้งการประสานงานในกรณีที่พบการทุจริต ห้า ออกแบบระบบเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการดำเนินการ เช่น การเชื่อมโยงข้อมูลการแสดงตนของนักเรียนเพื่อรับเงินอุดหนุน เป็นต้น และ หก ปรับปรุงระเบียบและประกาศว่าด้วยการอุดหนุน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจติดตามเงินอุดหนุนให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน จะนำแนวทางที่ได้รับจากการหารือในครั้งนี้ มากำหนดเป็นมาตรการให้โรงเรียนเอกชนดำเนินการเพิ่มเติม เพื่อพร้อมรองรับการตรวจสอบติดตาม โดยจะเสนอต่อคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อพิจารณาต่อไป